ค่าน้ำเครื่องดื่ม ปกติมันจะคิดเครื่องดื่มเพิ่มแต่ตอนนี้มันฟรีค่าเครื่องดื่มด้วย ไอ้ที่
เห็นว่ามันแพงกว่าแต่ว่ามันมีกุ้งไหม
มัน
มันก็ผีอะดิ
<laughs>
แนวน้ำน่าจะทันเพราะว่าสุดกับสุดสายแล้วนะ
ไปคนเดียวไม่เอาหรอก
โอ้เซเว่นนี่ไม่มีคนโดดหรอกพี่เนี่ยเครื่องก็น้อยแถมไกลอีกเซเว่นนี่
คนเหลือ10 ตัว
ถ้าแม่งมาก็ใจเกิน ไม่เหลืออะไรเลยเมื่อไหร่เราจะโดดลงมาแล้วกลางร่มแล้วไปยิงปืนเริ่มต้นเกมอะคนอื่นเขาบ้างครับพี่ เราโดดมาที่โลกที่เลย
กลัวเราไง
โอ้โห
รอบแรกยังพอทน
รอบสองอะพอเลย
อย่าให้มีครั้งที่สาม
มันจะมีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
ไม่ควรละ
ไม่ควรที่เขาทำกับข้าวอ่ะ
อันนั้นมันแม่ครัว
เป็นไง
อะไรครับเนี่ย
<laughs> ได้มุกนี้ไป ปกกะโหลก
โอกะโหลก
<laughs> เฮ้ยปอนได้กุญแจห้องลับว่ะ มีใครไปไหมพี่
ไปเลย เอาไปเลย
โอเคจัดไป รถ อยู่ฝั่งโน้น
เดี๋ยวน้ำมันน้ำหมดเติมน้ำมันด้วยเหรอ
โหพี่ขับไปแค่นี้น้ำมันจะหมดด้วยเหรอพี่ เนี่ยพอได้ถังน้ำมันพอดีเลย
มันมีปั๊มอยู่นี่
เออว่าใช่มันมีปั๊มอยู่ดีกว่า ปั๊มน้ำมัน
ไอ้สัตว์น้ำมันหมด
<laughs> รถลายไฟรถแท็กซี่ที่เราคุ้นเคยกัน ไม่มีใครจะไม่รู้จัก เดี๋ยวปอถังน้ำมันไว้ในรถก็แล้วกันหมดก็หยิบจากในรถเดี๋ยวมาเติม ประตูลับอยู่ทางไหนวะ คุณว่าเคยอยู่ตรงนี้ มาแล้วจ้า มาเลย เปิดประตูโอ้โห ว้าว นี่มันปืน โอลี มีใครเอาท้ายใหญ่ป่ะพี่
เอา
โอเคเลยเดี๋ยวพอหยิบไปให้โอ้
นี่นะไม่ได้
my god นี่มัน <gasps> ขนลุกเลย
มีตะไนอะไรดีๆไหม
ก็มีอยู่แต่พี่มีใครเอาไปมาเลยไหมพี่
ไม่เอา
เอา
โอเคเดี๋ยวปอหยิบไปให้
มีเก็บเสียง SR ไหม
เก็บเสียง SR เดี๋ยวปอไล่ๆดูก่อน มีคูณ6มีใครเอาคูณ6ไหมพี่
ผ่านผ่าน
ถ้าเหลือก็เอา
โอ้กระเป๋าจะเต็มหมดปะวะแม่งเอ้ยมีเต็มแบบ
เอาขึ้นไปใส่รถไปดิ
เออว่ะใช่โอเคจะมีแบบนี้มีแบบนี้
แม็กดำ SR
เอา
ถ้ามีเอามาด้วย
เดี๋ยวนะ พอใส่โอเคยัง
เอา
เข็มฉีดยาเยอะมากเลย
เอา
<laughs> ยัง ดีนะมาก่อน ของเต็มไปหมดเลย C4 บอมว่าไม่ใช้ละโดน nerf Molotov เอามาแล้ว แล้วก็
เอาไปบาเลตมาใช่ป่ะ
ใช่พี่มีใครเอาคูณ6ไหมเดี๋ยวปอถือไปฝาก
เอาไง
คูณหก
มีล่มด้วย
คูณหกพี่มีแล้ว
โฮมีล่มด้วยเอาล่มไปด้วยแล้วกัน
ใส่ รถไว้ใส่รถไว้
รถขนของว่ะ <laughs> แท็กซี่ขนของ <laughs> ล่มโอ้กระเป๋าเต็มเดี๋ยว โอเคไม่เต็มละ
รถกระบะ
รถแท็กซี่ขนของ โอ้โหใส่ล่มทีที่แบบเพราะว่ารถแม่งเคลื่อนที่ช้าแน่เลย มีคนยิงกันแล้ววะ
รถมันแค่ใหญ่แต่มันไม่หนัก
เดี๋ยวนะ
รถหนักเหรอ
มีของแตกอะไรจับๆบ้างวะในนี้แม่งไม่มีเลยอะมีใครเอาไปแหลมไหมพี่
แหลมแหลม SR หรือ
ไม่เอา
AR
แหลม AR พี่
ไม่เอา
โอเค
แต่บาเลตบาเลตนี่มีใช่ไหม
มีพี่มี Barrett มี เฮ้ยเดี๋ยว ลืม อันนี้ไปด้วย โซจะพลาดได้ยังไงรถขนของได้ตั้งเยอะ เหลือมันก็ไม่ใช่เรื่องเปลืองนี่ ไปกันเตอะโหเหลือบานเลยพี่เหลือมันก็ไม่บานเท่าไหร่หรอกเหลือนิดนึง
ขนห้องมาไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะ
เฮ้ย รถสีเหลืองแล้วขนของมาส่งแบบนี้ใช่เลย
เดี๋ยวเลิกกันเอง
<laughs> มาแล้วใครส่งของหรือเปล่าครับใช่แล้ว
ทันเดอร์ใช่ไหม
Thunder X มาแล้วส่งของ
หมวกสองไม่เจอเลยว่ะหมวกสอง
กดแท็บเลยพี่กดแท็บเอาเลย
อ่า ในโบสถ์มีอยู่อีกอันหนึ่งพี่
โอเค ไป thank you
<laughs> ผู้เจกี Thunder มาแล้วครับ ทะลุเลย
ขนส่งของคนอีสานใช่ไหม
อันนั้นมัน Thunder
ทันบอ
Thunder นี่มีคูณ6ท้ายยงท้ายใหญ่พร้อม นี่มีน้ำมันให้ด้วย โอเคหมดหน้าที่แล้ว จอดไว้ตรงนี้ที่เดิม แล้วก็รอเข้าเอ้ยเราดึงร่มเลยแล้วกัน
เรา
ดึงร่มเลยป่ะพี่
ใช้ร่มใช่ป่ะ
แล้วรออีก50วิเหรอพี่
ได้ มี M24 อยู่บ้านนี้มีใครเอาไหม
ได้แล้วครับแบน
รอตั้ง50 วิ
ยิงเลยก็ได้เปล่า
มัน50วิอ่ะพี่
ของอยู่ในโบสถ์นะพี่เปิ้ลได้ยัง
เจอบ้านนี้พอดี
รอ50วิ ไอ้ปืน P90 นี่มันเปลี่ยนสีเลเซอร์ยังไงอะพี่
เลเซอร์เปลี่ยนไม่ได้มั้ง
เออทำไมตอนนั้นไป
ไม่เคยเปลี่ยนเลเซอร์
นึกว่ามันเปลี่ยนได้เคยเห็นเป็นสีเขียวอยู่อะ10 วิ โอเคดึงได้ละ ต่อยยากเหรอพี่
เออไม่เห็นแตกวะ
มัน
ไม่เห็นแตกอ่ะ
แตกอะไรพี่
อ๋อว่าต่อยไม่โดนมั้ง
เสร็จปุ๊บ
ลงยอดเขาไหม
เสร็จปุ๊บไม่ได้ขึ้นเครื่องบิน ใช้รถ
หยอดข้าวเนี่ย
ยอดเราคงไม่น่าลง
ยอดเขา
<laughs> เล็งปืนละเล็งปืน
ยอดเขาภูโจ
กู จุด ยิงสลิงเลยแต่ตอนเครื่องบินดึงพี่ยิงสลิง
<laughs>
ยิงสลิงให้ขาด
ไม่ขาดป่ะพี่กันกระสุน
ไม่ขาด
ไม่แม่นเนี่ย
<laughs>
ถ้าเราลงเขาเราจะไปต่อยากหรือเปล่าวะเนี่ย
น่าจะยากอยู่พี่
เราจะลงโกดัง
เพราะว่ามันไม่เราไม่มีรถด้วยไปโกดังนั่นแหละพี่บอกว่า
โกดังก็เสี่ยงอยู่นะ โรงพยาบาล
<laughs> สีธัญญา
โรงพยาบาลยิ่งเสี่ยง
ถ้าตายก็จะได้เข้าห้องเย็นเลย
เฮ้ยอะไรอ๋อ
<laughs>
อะไรขาวๆวะน่ะ
เอออะไรเขาขาวอ๋อมันดึงล่ม
มันดึงล่ม
เราลงไปยิงมันเลยไหม
มีคนยิงกันในไฟแวบๆเห็นป่ะ
โรงพยาบาลรั้วด้านนอกอะออกยากมันต้องวิ่งอ้อมมันออกได้ไม่แค่ไม่กี่โล
เฮ้ยเฮ้ย แม่งยิงเปา มันยิงไปจากตรงไหนวะเนี่ย
มันยิงตัวนี้เปล่าพี่เห็นมีตัวถูกยิงตรงข้างๆโรงพยาบาลเมื่อกี้
มันยิงเปาพี่เมื่อกี้คือเสียงแฟวมันย้ายจุดละ
ไปโดน
มันไม่ยิงเปาแล้วมันยิงใครก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงไหนวะบนเขาปะอ๋อ
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
โรงพยาบาลโรงพยาบาล <laughs> โรงพยาบาลมา5 ลาด เฮ้ยมีตัวพี่มีตัวมาหาเรา มาฟ้าพี่พอเห็นตัวเดียว พี่ออกซ้ายออกซ้ายมาหลังบ้านนี้ปาระเบิดดักข้ามหลังคา โอ้โหไม่ถึงอีก พอเห็นล่าสุดมันเดินไปทางหลังบ้านสีฟ้า อ๋อวิ่งออกไปนู่นวิ่งออกไปนู่นวิ่งออกไปนู่น ออกไปลงรถ กำลังลงไปช่วยพี่ เห็นแล้วพอเห็นแล้วพอเห็นแล้ว
อยู่ตรงไหนวะเนี่ยตอนเนี้ย
หลังบ้านหลังคาส้มพี่
บ้านที่หน้าผมเลย
ออกขวาละ โอเคมาหลังกำแพงพี่มาหลังกำแพงหลังกำแพงซ้ายไปเลย
พี่ออกไม่ได้
อยู่หลังรั้ว ชิปาระเบิดมา
บ้านนี้ไม่มีนะ ไม่มีหน้าต่างโดดเลยมีรถเข้ามาอีก
ระเบิด โอ้โห
มันอยู่ใกล้ดารันเหรอ
หน้าบ้านผมเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งของบ้าน
มีรถเข้ามามีรถเข้ามาอีก
มีมากกว่ามีมากกว่าอ๋อไม่ใช่เฮียตกใจหมดนึกว่าเสียงเท้าใครอยู่ฝั่งเปาอยู่พี่มันยังอยู่ฝั่งเปาอยู่
ไปทางขวา
วิ่งมาวิ่งมาทางนี้ตัวนึง
ปอดูซ้ายให้อยู่นะปอออกไม่ได้ละ
ตรงนี้หลังกำแพงนี่ตัว
ปอปาโมกปิดตัวเองได้ไหมเนี่ยเอ้ยมันก้มมันก้ม มึงนอนเหรอ สวย
ผมปาไปพี่
ตรงเปาวิ่งออกซ้ายมาออกซ้ายมาตรงเปาวิ่งออกซ้ายมา
ปาไปแล้ว
เอ้ย
ผมบอกผมปาไป
หลังเนินใต้เนินใต้เนิน
เฮ้ย
ระวังระวังใต้เนิน
เฮ้ยตัวบอลอีกโอ้ยสบาย
มีรถ
ตายตายเลยตายเลยตายเลย
โอเค
โดนตรงโรงพยาบาลยิงมา
โรงพยาบาลบ้าไอ้บ้า ยิงคนไม่รู้จักไอ้แม่งเอ้ย มึงห้าวแล้วมึงห้าวผิดที่แล้วโอ้โหโอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับลูกพี่ลูกพี่ บ้าโมกแม่งเลยวู้ฮู้ วู้ อ๋อไอ้บนเขานู่นแม่งยิงเปล่า เฮ้ยขวายิงเปามาเหรอ ไอ้เหี้ย
วงก็
ใจเย็นด้วยพี่เอ้ยพี่เอ้ยให้ผมได้เก็บของก่อน โหแม่งดุว่ะ ไอ้หมอนี่นี่
โดนตรงไหนยิง
ฝั่งนู้นเลยพี่
โอเค
น่าจะเป็นบ้านหลังนั้น
เราไปซ้ายได้ไหมโอ้โล่งว่ะเฮียไม่มีเขาเลยนี่หว่า
บ้านฟ้ามีตัวอีกด้วยพี่
เข้าต่อยากพี่
แม่เคาะ มาอยู่เนี่ย
โดนโลกไป
โอเค
บ้านฟ้า
โรงพยาบาลมันเคาะมาตรงไหนวะ
เราต้องเข้าก่อนนะ
ผมยังอยู่ในวงได้นะแต่ว่าจะไปต่อมันจะไปยากอยู่
โรงพยาบาลมันยังอยู่
เฮียอย่างแม่น
หน้าต่างน่าจะโซนหน้าต่างชั้นบนๆนะ
เก็บของไม่ได้เลย
สงสัยเราต้องมากดโรงพยาบาลก่อนนะมั้ง
ใช่ติดเขาไปก่อน
เพราะไม่งั้นโรงพยาบาลก็ต้องผ่านเรา น่าจะอยู่ฝั่งนู้นของโรงพยาบาลนะเหมือนมันยิงใครอยู่ ชนไหมชนไหม
ได้พี่
ชน
มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้น
เขาแถวนี้ก็พอพี่
เนี่ยเข่าซ้างขวาขวาเนี่ยเดี๋ยวรอมันเข้าก็ได้ แต่มันก็ต้องวิ่งเข้า เนี่ยเรามารอมันอยู่ใต้เนินใต้ตีนได้เลยเนี่ย
ผมอยู่ได้นะ ตรงผมอยู่ได้
อ้าวไม่โดนบ้านตรงนู้นเหรอ
มีเนินเขาเล็กบังอยู่พี่
จะเอตัวเอง มาเด็ลงมาเด็ลงมาเด็
มันอยู่ใต้
โธ่ไม่แน่จริงนี่หว่า
มันอยู่ไหนเปล่า
มันอยู่ในนั้นแหละพี่อ๋อเห็นแล้วระเบียงระเบียงระเบียง
มันเห็นเปล่า เห็นได้แล้ว
ขวาขวา
มาแล้วโดดลงมา
ล้มหนึ่ง
มีอีกตัวหนึ่ง
มีรถอ้อมหลังสองคันเข้าในเมือง
มาตรงเป่าละ สวย
เปามีตัวหนึ่งเปามีตัวในเมือง
รู้เลยโอเคพี่เห็นอยู่เห็นอยู่ป้าแฝดมาหาเปา สวย
มีตัวนึงมีตัวหนึ่งข้างกล่อง
โอเคพี่
ข้างกล่องนี้
พอเล็งซ้ายอยู่เล็งซ้ายอยู่ เฮ้ยโผล่ขวาโผล่ขวาโผล่ขวา
โอ้ยเติมไม่กำลังเติมเลือด มันข้างตู้คอนเทนเนอร์ ข้างตู้คอนเทนเนอร์ระวัง โยน smoke ไปก่อน เดี๋ยวพี่คานเข้าไป
ตามไปช่วย
สวย
เมื่อกี้หลังเข้าแม่งเลย
สวยสวย พี่ไปต่อไม่ได้นะแต่เลือดลด ไปรันคำให้หน่อย ถ้าจะรันคำให้อยู่ได้
เปาดึงเลยเปาดึงเลย
หลังตู้หลังอันนี้หลังอันนี้หลังตังสามเหลี่ยม
หลังนี้หลังนี้
ตาย
โอเค
มึงเล่น
สี่วิทัน
พี่เปิ้ลหลับ
ดึงอยู่พี่ดึงอยู่ดึงอยู่
ไม่เป็นไรทันมันปล่อยก่อน
เดี๋ยววงมันบีบต่อมันจะไม่ทัน
49 วิได้อยู่
เล่นผิดตัวแล้วเล่นผิดตัวแล้วให้เก็บของมาได้อยู่วะ
ได้อยู่ใกล้ๆเนี่ย
ขอเอายามาเยอะๆเลย ขอบคุณไปแล้วบ๊ายบาย
ขวายังมีอยู่เลยวะ
ไปเราวิ่งเข้าเลยพี่ โหรถแม่งพังอีกตรงนี้ โหวงโคตรไกลอ่ะ ล้ม
ขวาก็มีเนี่ยขวาริมเลเนี่ย
มีหมดพี่มีหมด
แต่เราต้องเข้าแต่เราต้องเข้าทางนี้แหละ
ตรงนี้พี่บักกี้เฮ้ยมีตัววิ่งตรงนั้น
บ้านนี้ไม่มี
โหมันโล่งจัดเลยนะนั่นน่ะ เฮ้ย
ระวังหลังระวังหลัง
ตายแล้วพี่ตรงบักกี้ตายแล้ว เราวิ่งมาซ้อนมันได้
ใช่ โอ้ยไปต่อไม่ได้แล้วว่ะ ไปยังไงต่อวะเนี่ย ต้องชนบ้านก่อน มาน้ำเงินวิ่งมาน้ำเงินวิ่งน้ำเงินวิ่งต้นไม้
อุ้ย
สโมกปอหมดว่ะ
แม่งเล่นหมอกหา
ได้ไหมดึงได้ไหมข้างบนนะ
สโมก ดึงได้แล้วพี่
เดี๋ยวลงมาตรงพี่ดึงมา
เดี๋ยวพี่
ปอไม่มีสโมกปอไม่มี
ตรงพี่พี่ต่อ เดี๋ยวพี่ต่อสโมกให้
ปอไม่เหลือระเบิดอะไรเลยพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
มาตามสโมกตามพี่มาตามพี่มา
ไปทิ้งยา
พอเอาไว้เข้าเอาไว้เข้าเอาไว้เข้า
เหลืออยู่อันเดียว
มาลงมาก่อนลงมาก่อนเดี๋ยวค่อยยิง เดี๋ยวเข้าไม่ได้ ลงมาก่อนลงมาก่อน
โอ้โหย เปาวิ่งเข้าไปเลยไม่ต้องดึง หน้าต่างบ้านซ้ายหน้าต่างซ้าย
ไม่เหลืออะไรเลย ตอนนี้คือปอหมดตูดอะพี่เหลือแต่กระสุนกับปืนอะตอนนี้
ตบพี่อ่ะ เฮ้ย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
4-2
ออกซ้ายพี่ออกซ้าย สวย
อย่าไปกองรวมดิ ขวา
เนินล่างเนินล่างเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวาติด
เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
ขอบกำแพงเลย
ปีนพี่ <laughs> ในบ้านพี่ในบ้านในบ้านในบ้านวิ่งออกซ้ายมาแล้วสองตัวสองตัว
นอกบ้านนอกบ้าน
สองตัวสองตัว
มันมีมัน
ที่สาม
มันมีตัวตรงนี้มาตรงริมน้ำอ่ะ
ใช่ตัวสไน
ตรงมันยิงปลาแล้วหินมาเออ
C4 เนี่ยมันเห็นว่าต้องวิ่งติดกำแพง
เออว่ะใช่ไม่ต้องวิ่งติดกับเพลงนี่ว่ะ
ไปแล้ว
โอเคสวัสดีครับผม
เดี๋ยวตี 5อัปเดตนะดารันเดี๋ยวพี่บอกไปในกลุ่มว่ามีฝนหรือเปล่า
อะไรนะเจอกันตอนเย็นใช่ไหม
เย็นจะทำมะเขืออะไรล่ะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่เย็นพรุ่งนี้เย็นวันอาทิตย์อ๋อโอเคโอเค
ตอน
โอเคแค่นี้
โอเคครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ